กิจกรรมวันมาฆบูชาที่วัดป่าประดู่พระอารามหลวง เริ่มด้วยการทำวัดสวดมนต์เย็น ฟังพระมหาวุฒิชัยวุฒิชโยบรรยายธรรม คุณพิสมัยสุพนันตเลิกกรรมการบริหารโรงแรมสตาร์และสตาร์ไอทีเซ็นเตอร์ ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดระยอง เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในพระอุโบสถ พระครูโสภิตปัญญากรเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวง รองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดระยอง เป็นผู้นำในการประกอบพิธี ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยสมาทานศีลรับศีลเป็นลำดับต่อไป จากนั้นฟังเจ้าวาดพระครูโสภิตปัญญากร ให้โอวาทเนื่องในโอกาสวันมาฆบูชา ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้น้อมนำหลักศีลห้า อันเป็นเบื้องต้นแห่งการไม่กระทำบาปทั้งปวงมาปฏิบัติ จบแล้วกรวดน้ำรับพร หลังจากสวดมนต์เสร็จประธานในพิธีจะนำเวียนเทียน โดยเริ่มจากพระสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกา ตลอดจนญาติโยมทั่วไป ในการเดินเวียนเทียนรอบพระอุโบสถนั้น จะกระทำสามรอบ โดยเวียนไปทางด้านขวา เรียกว่าเวียนแบบทักษิณาวัตร ในรอบที่หนึ่งให้รำลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า โดยภาวนาคาถาบท อิติปิโสภควา ไปจนจบ เพื่อให้จิตใจมีสมาธิ ในรอบที่สอง ให้รำลึกถึงคุณพระธรรม โดยภาวนาคาถาบทสวากขาโตภควตาธัมโม ไปจนจบ ในรอบที่สาม ให้รำลึกถึงคุณพระสงฆ์ โดยภาวนาคาถา บทสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆไปจนจบ ในการเดินเวียนเทียนต้องทำจิตใจให้มีสมาธิ สงบและแน่วแน่ อยู่กับบทบูชา พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ
ปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพหิติสวากขาโตภะคะวะตาสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตานุตตรังสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตาอนุตตรัง